ครับ กับสวัสดีเมื่อนี้วันที่4 กันยายน63เมื่อนี้ได้ชุบแซวกันเมื่อนี้ได้ไปซื้อ หน้าบ้านเฮา ครับ ได้ข้างบน ตอนนี้สร้างเพิ่นกำลังเผาคนครับผม ผู้ใด ผู้ใดสิเป็นเพจในคลิปนี้ เอาสร้างให้เจ้าเป็นเพจสร้าง งวดมางวดมา
กดไล่ด้วยกดไล่ด้วย
ตอนนี้กำลัง เผาคนครับผม อันนี้สร้างไงประจำหมู่บ้านเขา ยกไล่ได้ไหม
ครับเรื่องกินอีสานครับเรื่องกินอีสานซื้อน้ำเพิ่นแม่ละบ่ได้เลี้ยงหรอก
อันนี้เขาไปใน YouTube นะครับเด้อ อันนี้ปลาใหญ่ห้องผมไปยิงหัวครับผม
อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งทุกคน
ไปยิงหัวหันหน้ามา ยกพ่อ
เพิ่นเลี้ยงขายกันซื้อน้ำเพิ่นมากิน
ซุปเจ้ากันอันนี้ปลาใหญ่ห้องผม
มื้อนี้วันหยุดมื้อนี้วันหยุด
อันนี้นายใหญ่ใจสปอร์ตอันนี้เจ้าภาพครับผมเจ้าภาพใหญ่เพิ่นออกทุกสิ่งทุกอย่าง ครับผม อันนี้ แพทย์ ใหญ่ครับแพทย์ชยานนท์โสภาครับผม
เฮ้ยไม่ออกชื่อออกเสียงเลยเนาะ
เอาห้องออกใน ทางที่ดีบ่ผิดเด้ เบิ่งกันไปเรื่อยๆนาย เอาห้องซื้อมากินเอาที่ตัวได้ครับเสียรถ ตอนนี้อยู่ใน พิธีการ
ถอนขน
การ
เผาขน
เผาขนหรือว่า ขูด
ขูดขน
กันรถแก้วนี่ เดี๋ยวรถมันทานมันเศร้ามีแล้ว
ถ้าเพื่อได้โลกสวยก็อย่าเขาเบิ่งนะครับเด้อ เอาแต่สายโหดสายโหดเขาเบิ่งนำกัน
มันเป็นแนวกิน
วิธีชุมชนอีสานบ้านเฮา การอยู่การกินมันเป็นแบบนี้
เดี๋ยวผม
อัดเฮานะ
หืม
อัดเฮา
อันไหน
อัดเฮานะ
หมอถือเอาก็ได้
ไปสองคนยังไงมา
หมอถือเอาก็ได้
เอาเส้น
ไปโบเมอร์ลูกพี่ด้วย
หมอถือเอา
เอาเส้น
เนี่ยก็มาให้เก่านะ มาเห็นขั้นดำมาเห็นนี่แจ็คกำลังจะนี่แหละแต่คิดว่ามาลำมาลำเหรอวะ
เขาเมาแบบนี้เลย
ครับ
โอ้ยหันมาพี่โอ้ย
พี่น้องครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้สายโหดนะครับในการ เฮ็ด
โอ้แหละ
แนวกินซุ่มแซวกันนะครับ นะครับ
หน้าไหน
ในช่องของน้อง ซันซัน
เป็นการพากินพาเที่ยว
พากินพาเที่ยวนะครับ นี่ครับทีมงานนะครับ นะครับ นี่ครับ เจ้าของช่องเพิ่นนะครับมื้อนี้ อบ
เมื่อนี้ได้ดีกรีอะไร
ต. สุวรรณ นะครับ นี่ครับเจ้าของช่องเพิ่น
เฮ้ยเพื่อน ขอกล้องได้มั้ย
ทำเอารถ
เจ้าของช่องนี่ครับทีมงาน
มาทานนี่ก็
มาตรฐานนะครับ
มือตัวเขาบ้างเลยมั้ย
นี่ครับ
มันล้นไปเลย
นี่ครับ
ยูทูบเด้อ
มื้อนี้ก็ทั้ง
คันแม่ตายคือมีเสียรถ บ่มีบ่ได้
มือตัวเขาไปในยูทูบเลยตัวเห็น ยูทูบได้มั้ย
มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมซุ่มแซวน้ำเพิ่นนะครับ
ฟังเล่าที่โทรศัพท์เสีย
ครับ
โอ้ยมุดไทยเนาะโทษครับเจ๊ไปใส่โอ้ที่ไหน
นะครับ
ถ้ามือบ้านมาก่อนเขาไปหาเจ้าไม่
นะครับวิธีการนะครับวิธีการ
เรามาเราจะเข้าไปเลย
เผาขนหรือว่าขูดขนแบะนะครับ
คำนี้คิดใจไป
นะครับ
เอามีด่วนว่าเจ้าสิเข้าไปเล่าเลย คำนี้คิดใจข่อยไป
เพราะว่า
ป้าเพื่อนหูกล้ากินข่อยบอกเขาว่ามันมาว่า
เนื้ อมันอร่อยหรือว่าแซ่บกว่าเนื้องัว นะครับ
ว่าก่อนกับเขาไป
ทีมงาน มีหลายนะครับคุณครับ
ตอน
ยังเนาะ
ครับ
นี้อยู่ในช่วงที่ว่าเฮาสิ เผาขนล่นไฟอยู่
แกทั้งทีแกทั้ง
ต่อจากนั้นเฮาก็สิขูดขนออกแล้วก็ชำแหละ
ทีมา ยังไง ว่างไว้ทางที
ตาม วิถีอีสานของบ้านเฮา
เดี๋ยวไม่
ครับผม
นี่นะครับเห็นบ่ครับเจ้าของช่องเพิ่นว่า
โอ้ไปยังไง
ช่วงนี้ขูด ขนอยู่บ่ทันได้ชำแหละนะครับ
อันไหนจะเอา
เดี๋ยวถ้าเบิ่งวิธี
เนี่ย ที่ว่า
การชำแหละขั้นตอน
โอ้จิ
ไปนำ นะครับ
ขออนุญาตครับ ตัวนี้สำคัญที่สุด พอออกมาแล้วเข้ากับมาใส่เหล่าเขา
นี่นะครับ
เป็นยา
เอาไว้ยังเป็นตัว
อย่าโดบบ่ <laughs>
แล้วก็กินกับพวกเดียวนี่
นี่นะครับ
อบตเราคนเมียหลาย เออเดี๋ยวเราก็เจ้ารู้เรื่องความจริงกันนะ
เอาให้พุทธในพุทธท่องไปล่องครับแสงมานี่บางเนี่ย <laughs> บัดห้าแยกแสงแล้วติดใจนะ
หาทางสีหาทางสีห้องเต้
นี่นะครับทีมงาน
เพิ่นหิวของก็หิวไหม จะคาฮอดปลาหูบ่ได้เนี่ยนั่นมาก นั่นมากว่ามากเกี่ยหลายจะให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาหาเนี่ยเราดิเงี้ยบาทด้วย
ระวังระวังมันจะบาดมือดิ สังกะสี
เอามาลองมาดูยาดม
นี่นะครับ7 นาทีกว่า
เอาจะ10 กว่าเพื่อน
เออ จะจังหยุดไว้สักก่อนจังหยุดไว้แล้วก็
ราคาลง ถังละ 180
10 นาที
จังเฮ็ด
บาทด้วยเนี่ย
เฮายัง
แต่ตัดเหล็กเบิดพันกับบ่เบิดหลายบาทนี่
เออสต็อปไว้แล้วจังนั่นถ่ายทำต่อ
เฮามือสมัครเล่น
เขาหาเสียงโอ้ตัวเที่ยว
อันนี้เจ้าของช่องครับผม
นี่นะครับ เจ้าของช่องครับนี่คือสบต.
สันพากินพาเที่ยวครับผม
สุวรรณนะครับ
โต้กันจะคากันอยู่
ทีมงานหมู่พวกนะครับ
ถามมาสร้างมาหยังต้องถาม
นี่ครับ
เขาก็มาอยู่จุดนี้แล้วเขาต้องมันจะหาจุดแล้วเฮ้ยแล้วเขามันคนสปอร์ตเนาะ
ยังอีก
นี่ครับสั่งนะครับเจ้าของ บ้านพื้นที่นะครับพื้นที่
แพทย์นี่ก็ มันมองว่ามาตรฐานมันก็บ่ได้ไปเฮ็ดนี่
เจ้าของพื้นที่นะครับสร้างเหน่งนะครับ
เด็กบ้านนอกมัน
สร้างประจำหมู่บ้านร้านซ่อม
อยู่ใน นี่แหละคุ้มใหญ่ว่า
ผ่านไปผ่านมารถมีปัญหาก็ใช้บริการได้
เขามีช่องเป็นของตัวเองล่ะ
ไปเฮ็ดกันละไปเฮ็ดกันละมื้ออื่นนี่
นะครับ สร้างเหน่ง
ไปเฮ็ดแข่งเจ้าละ
เส้นถนนใหญ่อยู่
ไปของแท้เนี่ย
กลางบ้านนะครับบ้าน หนองนาดี
เหลือ
นาเวอร์โนนวิทยานะครับ3 ชุมชนนี้
แข่งไผ บ่แข่งบ่ได้คันเอาวันได้หาไรข่อยต้องได้หกไร
คือร้านช่างเหน่งนะครับ
โอเคบ่ดิ
โอ้ก็ให้ขอมาแม่
นะครับ
ขอมาหลายจะบอกฉัน
ก็ให้ก็ขอมาแต่เฮียนแม่จะเป็นบ้า
นะครับพิธี
กันน้องนุ่งลูกหลานขอบ่ได้
ก็ได้ ข้างน้ำห้อนขูดขนคือหมู
พาดิ
อ๋อ
นะครับผมก็เพิ่งจะเคยเห็นคือกัน
เดี๋ยวไปจะไปจับจะนะ
โอ้เบื่อน้ำ
แต่ว่าเจ้าของช่องเพิ่นกินมาหลายตัวแล้วนะครับ
เดี๋ยวไปเที่ยว เมื่อนี้เพื่อที่บ่ได้กินของขาออกแคบขาไป
นะครับ ครับ สำหรับผมก็ ช่องของผมก็มีนะครับมือนี้ได้มาซอยทีมงาน นะครับส่วนช่องของผมจะเป็น ชยาเกษตรผสมผสานนะครับเขาเบิ่งได้คือกัน นะครับนี่ก็
บักง่วงก็บ่มีสี
จะลืมนะครับฝากติดตามช่อง น้องสั้นๆพากินพาเที่ยวแล้วก็ ช่องของ YouTube ของชยาเกษตรผสมผสาน
นี่ละมันจะไม่ได้กิน
นะครับ
นี่แหละครับมาเลยตัวตอนนั้นแม่ ตัวไอ้พ่ออีกนะเข้ายาบ่ติด
นี่ครับ
เออ
วิธีทำจะ
พอ โทรหา ตาแสงอีกด้วย
การอยู่การกิน ของ
บ่ติดอยู่โทรอีกโทรอีกโทรหาตาม
วิถีอีสานพื้นบ้านบ้านเฮา นะครับ บ่แม่นว่า โหดบ่แม่นว่าทารุณสัตว์นะครับการอยู่การกินคือเฮาเลี้ยงเ
เจ้านี่ดำมือนี่ต้น
ป็นสัตว์ไว้ไอ้แบ้นี่เป
ว่า
็นสัตว์ไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับนี่ครับ นี่นะครับ เลี้ยงไว้เพื่อบริโภคเพื่อจำหน่ายนะครับ
หนาวก็
เป็น
ใส่น้ำไปขูดไป
สัตว์ส่งออกชนิดหนึ่งนะครับ
เว้ย ย่านจะหลอด แจกงามปานยัง
แบ้นี่คือ
เอาลงมาเอาลง
ทาง ฝั่ง ลาวเพิ่นต้องการหลายเวียดนามพม่าหมู่นี้นะครับ
เว้ยเฮ็ดทุแนวเลยเฮ็ดแนวใดมัก ลูกเต้ากินน้ำได้หมด
นี่นะครับ นี่
ลาบเลือดเนี่ยมันเสีย
เห็นบ่พี่น้อง
เนื้อมันหวานกว่าพวก
นี่เพิ่นว่าลาบเลือดแห้งแซ่บว่าซั่น
โอ้ยผมกินแต่
นะครับ
ย่างกับบันพัดเพ็ญแหละผม
นี่นะครับ
อันว่าไข่หำก็บ่ได้บริโภคน้ำจะค่ำเนาะ
เอาเบิ่งค่อยติดตามนะครับการชำแหละการ
บ่ได้ไปกินหำยากแข็งอยู่แล้วโอ้ยตัวอะไรให้จะค่ำเนี่ย
เฮ็ด ลาบเฮ็ดหยังเพิ่นนะครับ
เขาเริ่มสิเทาอยู่
นี่ครับ หลังจาก ล่น ไฟเรียบร้อยนี่ครับเบิ่งครับ การล้างนะครับ ต้องใส่ใบตะไคร้นะครับล้าง นะครับดับกลิ่นพร้อม เห็นไหมครับ ขาว ออก
หมูใส่วิธี
สะอาดเลยนะครับนี่ นะครับใครบ่เคยเห็นกับเบิ้งนะครับ
เอาปะ
นี่เบิ้งไว้ นะครับ เสร็จแล้วก็เกลือ ทำความสะอาดด้วย
สูบเกลือเลยเกลือนี่แน่นอน
ใบตะไคร้กับเกลือนะครับนี่
เกลือให้มันสาง
นะครับ
ถูกันก็ได้อย่าถูกันจะเอาน้ำใส่ที่หลัง
ที่เนี่ยคือสปอตไลท์นะดีที่สุด
เอาเกลือใส่กัน เกลือใส่กัน
นี่นะครับ
เกลือบ่เข้าพอมันสิบ่เข้า หนังมันยำพอดๆปานเห็นเนาะ โอ้ยปวดแล้ว แต่เห็นมันจะแพงว่าเห็นตัวละ600นะ3
นี่ครับ
โลกว่า
นี่นะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง
ว่า
เบิ่งเอานะครับพี่น้องเอาเบิ่งเอา
เขาแพงสัญญากันเอา
นี่
บ่มีผู้กล้าซื้อกันบ่แม่นข่อยซื้อนะปะ
เห็นไหมครับ
บอกว่าใครข่อยคู่มือเลยแค่ตัวละ600เห็น
ล้างออก
ทำใช่รถทั้งสองคนบ่มีผู้กล้าซื้อดอก
นนครับทีมงานชุดหนึ่งนั่งอยู่คุณ
แต่ว่าโอ้ 1,200บ่มีแล้วมีเงิน500ว่าแต่ที่แรกว่าจะเล่นให้เนาะ มีเงิน500แล้วโอ้ฟรีบาทเงินไม่ได้ร้อยด้วยใหญ่ไม่เงิน60 บาทเขาก็60 บาทให้560
นี่นะครับ
บาท
นี่อยู่ในช่วงทำความสะอาดนะครับ
เนาะ
ล่นแล้วเพิ่นก็
ก็บ่ได้ว่าได้
ล้างนะครับขัดออกด้วย
มาตรฐานเลยเหรอ ยิ้มปุ้ยไปเลย
เกลือกับใบตะไคร้
แล้วบ่ได้สีออกเนาะ
เพื่อดับกลิ่นข้าวนำ
รอดตายแล้วกูอีกที
ครับ
เขาพวกเขาหามากเลย รถ
นี่ครับ ได้เวลาชำแหละ
ให้ดอก ว่างใจอยู่
ครับ
แม่นนั่นงัวแม่แต่มันงัวผู้นี่บ่ได้กินน้ำดอกกันไก่หำ
นี่ ครับการชำแหละนะครับ เนื้องามครับเนื้องาม เนื้องาม คือกันแหละครับเนื้องัวนะครับ นี่ครับ
สั่นมันนอนมัน
นี่
นอนมัน
ครับ
ครับครับ ครับ
นี่ครับ เห็นไหมครับวิธีชำแหละคือกันแหละครับกับเนื้อกับงัวเฮา คืองัวคือหมูนี่แหละครับชำแหละ ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ สุดยอดเลยนะครับ เนื้อ ตับหวานๆนี่นะครับ เห็นไหมครับคือกันเลยครับกับเครื่องในงัว คือกันเบิดทุกอย่างนี่นะครับ ครับ นี่ครับเบิ่งเนื้อ นะครับเห็นบ่ครับ เนื้องามครับเนื้อ แดงงาม นี่ครับ ปล่อยให้ผู้เชี่ยวชาญบันเทศเลยนะครับนี่ ครับ แต่ว่าแผนกนั่งทานะพี่น้องเอ้ย ใกล้แล้วครับใกล้สิจกตากันแล้ว นี่ นะครับ นี่ครับโดยเฉพาะเจ้าของช่องเป็น นะครับ <laughs> ออกลีลาท่าทางแล้ว ได้ที่คักแล้ว เจอบัก สี่เศร้าเข้าไปมันสองเศร้า นี่ครับสีแล้วแล้วนะครับ เหลือสี่โค้ง นี่ครับ มีคือกันนะครับ30 กีบนี่ครับคือกันกับงัวเลยพี่น้องเฮา นี่ นั่นครับ
อะ เน้นแนวอย่างนะแนวสุกๆ
นะครับ นี่ บาทนี้กันนี่ครับ
แนวอย่างกินหัวนะ
ส่วน
ไปหาเสียง
กุ๊กส่วนกุ๊กกำลังสิเฮ็ดนะครับ ครับ เจียวสองถ้วยบักใหญ่
อะไรจะบอกกันนั่งนั่งเจียง คนเก่งคนเก่ง
นั่นคือใส่ล่างเรียบร้อย
เข้าไปแล้วเดี๋ยวย่างซุกไอ้เจ๊ไก่เอามาซุกกิน
นะครับ ใส่อ่อนเพียขมก็มี นี่ครับ
ตับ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 
นี่ครับ
ตับตับ ตับตับ
นี่ครับ
ตับ
พี่ใหญ่ลงมือเองเลยครับตอนนี้ พี่ใหญ่หันหน้ามาดู จังซี่ได้ไหม เขาเอาลง YouTube ปุ่นนี่นี่
ตับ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 
นี่
เข้าไปเด้อ
นี่นะครับ
เข้าไปช่องของหน่อย
นั่นเจ้าของช่องมันเริ่ม
ซันซันพากินพาเที่ยว
ได้ที่แล้วเจ้าของช่อง
พิมพ์เข้าไปมันจะเห็นน้องแล้วดินี่เจ้าสิ
นี่นะครับ
แลเนื้อว่าบ่เลย
อันนี้พี่ใหญ่คนหนึ่งที่เดินทางมาจากทางนครปฐม
บ่ธรรมดานี่ ซันซัน
นะครับ นี่
เบี้ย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 พากินพาเที่ยวมัน
ครับ นั่นครับ
ก้าวหน้าเลยพี่
ของแท้เลยครับ
มวยปิดมาเลย
นี่นะครับจุ
จากเขาอยู่สุ่มเซียนหม้อมันก้าวหน้าเอง
แจวบักพริกแดงๆนี่นะครับเห็นบ่นี่นี่ครับ
ช่องผมเลยไม่แพ้ไทย
นี่
แสดงว่ามวยปิดมาได้
ครับ
อันนี้ลูกชาย ลูกชาย
นี่
ลูกหันมาไป
ให้เนาะใช่
นะครับ อันนี้เป็นลูกชายมือกล้องนี่แหละครับนี่มือนี้มาเป็นมือกล้องให้
เพื่อน
ทางช่อง
กันได้ยิ้มนั่งยิ้มเลยโย่ไปเลยขาวเนี่ย
YouTube ของ น้องสั้นๆพากินพาเที่ยว
แล้ว
บักพันสามมันก็นั่นใหญ่เดินเนาะ
นะครับ ส่วนนี้ลูกชายสร้างนะครับลูกชายสร้างเหน่งนี่
ไม่
ครับ
ตั้งแต่น้องกูกับแบกดูดมาแล้วเนาะ
เออ ว่าบักพันสามเลยก็นั่นใหญ่เดิน
น้องพอดน้องพอดนะ
นมห่อเดียวแม่ดูดนึงกันสามคน
เอ
จักน้อยสร้างที่ฝึกวิทยายุทธให้
อ จุเจ้าของไปญาติเขาเนี่ย
นะครับพี่น้อง นี่ครับผู้พอเพิ่น
แพ้เลย
เออ
นี่ครับนี่เห็นไหมครับ ส่วนหัวส่วนเขามันครับเจ้าของช่องมัน
มักย่างดีๆก็โก้ดีแล้ว
สุดยอดนะครับมื้อนี้ ซุ่มแซวประเพณีอีสานมันเฮาครับ
นี่ย่าง
เขาซุ่มแซวกัน บ่มีงานหยังนะครับแต่ซุ่มแซว มักม่วนนะครับ ทั้ง อีสานมันเฮาทั้งโซ่พิชัย บัวตูมนะครับนี่ครับ แผนกเติมแนวแก่ข้าวนี่ นะครับ
มามาตุ้มมันเอาไว้เส้นตุ้มมัน
นี่ครับ